สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายพี่น้องนะครับ ที่ชื่นชอบ ทางด้านเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกคนทุกท่านนะครับผ่านทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยแล้วกันครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสครับได้มีโอกาสมาเยี่ยมมาเยือน แหล่งผลิตตู้ลำโพงรับผลิตตู้ลำโพงกลางแจ้งครับ ของค่าย WS ครับผมหรือของช่างวัดเจริญสาวครับ อยู่ที่บ้าน สนวน ถ้าตาม GPS ก็ มันจะขึ้นของตาตุ่มสังขะนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคือมันอยู่ของเขต ตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผมแต่พิกัด มันจะขึ้นทางไหนก็ถ้ามาที่บ้านสนวนก็คือถูกต้องครับพิกัดถูกต้องครับ นี่ถ้าใครสนใจนะครับ อีกหนึ่งแบรนด์ตู้ลำโพงของอีสานใต้ครับผม WS ครับที่ออกสนาม demo กันบ่อยๆที่เจอตามสนาม demo กันบ่อยๆนะครับผมนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์คุณภาพนะครับผมนะฮะ นี่ฮะที่โรงงานของเขานะครับผมที่บ้านเลยนะครับผมเอ้าตั้งตู้รอแล้วพี่น้องเอ้ย เจ้าเทอร์โบ U70 ครับแล้วก็เสียงกลาง2ใบครับผมนะฮะ แต่มารอบนี้ครับได้ข่าวแว่วๆว่าลงเครื่อง CNC ครับผม ลงเครื่อง CNC ใหม่เอ้าช่างวัดสวัสดีครับผมทำอะไรเอ้าสวัสดีครับผม
นี่กำลัง
ธุรกิจครอบครัวบ่
ครับผม
โอ้อะติดไมค์ก่อนอะจะได้คุยกันแบบเสียงชัดหน่อย
ครับ
อ่ะติดเหน็บเลย
โอ้มันหนีบได้ป่ะโอ้แค่ไม่ก็จับไม่รู้เรื่อง
โอ้โหสุดยอดไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ
ครับ ครับโอ้นานแล้วไม่ได้เจอกันเนี่ย
นาน แล้วก็ไม่เคยได้มาที่บ้านที่โรงงานที่ผลิตตู้ลำโพงตรงนี้เลย
ครับผม
อ่ะตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นี่
กำลังจะยิงน็อตครับ อันนี้คว้านก่อนคว้านก่อนยิงน็อต
อ๋อต้องคว้านก่อนใช่ไหมให้มันเป็นร่องลึกไปนิดนึงเนาะ
อืม ครับถ้าเราไม่คว้านก็ได้มันยิงเลยแต่ว่าหัวมันจะไม่ค่อยจมถ้าเราคว้านแบบนี้หัวมันจะจมดีครับ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวมาดูครับผม นี่มันจะเก็บหัว
มันจะจม ครับ
ทีนี้เราก็โป้ใช่ไหม
ครับ
เออ
โปรเก็บงาน
อันนี้เป็นตู้12นิ้วป่ะ
ครับ12 นิ้ว
รู้สึกว่าผมติดตามช่างวัดอยู่ในเฟซในเฟซบุ๊กอ่ะผมเห็นงาน12นิ้วนี่เยอะมากเลย
ครับ ครับ12กับ15เยอะอยู่ครับ
12กับ15ใช่ไหม
ครับ
เออทำไมช่วงนี้กระแส12 15มาแรงจัง
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ น่าจะลูกค้าแบบ เขาเล่นแบบพอฟังในบ้านมั้งครับ ครับ
อ่ะส่วนมากตัวนี้เขาเอาไปใส่ดอกของอะไรนี่
ลูกค้าส่วนมากจะเอาไปใส่ดอกรถยนต์ครับ
ดอกรถยนต์เนาะ
ครับ สเปค12 นิ้วแม่เหล็ก2ชั้นครับ ครับ220
โอ้อันนี้ขายใบเท่าไหร่
งานดิบอยู่1,400ครับ
งานดิบอยู่ 1,400
ครับงานสีอยู่1,900ครับ
งานสีอยู่ 1,900 บาท
ครับ
อันนี้ราคารวมส่งยัง
ค่าจัดส่งจะบวกเพิ่มอีก350 บาทครับ
ต่
ต่อชิ้น
อชิ้นบ่
ครับ ก็
ส่วนมากคนเขาจะมารับเองไหม หรือว่าเราจะส่ง
รับเองด้วยครับส่งด้วยแล้วแต่ลูกค้าครับ
เอออ่ะ โอ้โห
ตุ้ยเนี่ย
โน่
<laughs> คืนกล้องบ่เนี่ย
เขินบ่
<laughs>
โอ้ดูงานอันนี้งาน15 นิ้วบ่
ครับ15 นิ้วหมดเลยครับ
โอ้โห
อ๋อเดี๋ยว โปรโมท15 นิ้วก่อน
เอาโปรโมทหน่อยสิเป็นตับเลยนะนี่
<laughs> ตัวนี้จะเป็น15 นิ้วเทอร์โบครับเป็นตู้เฟสครับ
ตู้แฝดเนาะ
ครับตู้เฟส ตัวนี้เป็นไม้
อันนี้
particle ครับ
ไม้ particle
ครับใบละ 1,100 บาทครับราคามารับเองครับ
1,100 บาท
ครับ
เป็นตู้แฝดด้วยนะ
ครับตู้แฝด
ตู้แฝด15 นิ้ว 1,100 บาท
อันนี้ด้านหลังครับ
แต่ต้องมารับเองใช่ไหม
ครับ ถ้ารวมส่งก็อยู่ 1,700 ครับ
ถ้ารวมส่งนะ
ครับ
1,700 เออเนาะฟังในบ้านเนาะช่างวัดเนาะ
ครับ
ฟังในบ้านแบบเล็กๆนะครับตู้แฝดเทอร์โบ อันนี้ทำไว้กี่ใบนี่มีเจ้าของหมดยัง
ก็มีเจ้าของอยู่ประมาณ6 เจ้าครับอยู่นี่เจ้าละ5 ใบ6 ใบครับแล้วก็4 ใบก็มี2 ใบก็มีครับก็เหลืออยู่ประมาณน่าจะประมาณ20 กว่า
ทำเผื่อไว้ใช่ไหม
ครับก็เผื่อไว้เลย
เผื่อไว้เผื่อมีคนที่เขาอยากได้เลยเราก็มาเอาที่นี่ได้เลย
ครับ
เออ สวยครับ อันนี้เป็นงานดิบอยู่นะงานดิบเท่าไหร่นะ
1,100 บาทครับ
1,100 บาทงานสี
ครับ งานสีอยู่ 2,200 ครับ
2,200 ค่าจะส่งมันอยู่ที่ใบเท่าไหร่
ค่าจัดส่ง ถ้าเป็นตู้แฝดแบบนี้ก็อยู่ใบละประมาณ500ครับ
ใบละ500เนาะ
ครับถ้าตู้เดียวก็อยู่ใบละ300 บาท ครับ
โอ้โห
เพราะว่าน้ำหนักมันจะ เยอะนิดหนึ่งตู้แฝด ครับ
ไหน CNC
เดี๋ยวเปิด CNC ก่อนก็ได้
อ่ะ
<laughs> ใช้เป็นบ่เนี่ย
CNC นี่มาลงตั้งแต่เมื่อไหร่นี่
เมื่อวันที่7ครับ
วันที่ 7จาก
ครับ
สุรินทร์เฟอร์นิเจอร์บ่
ครับจากสุรินทร์เฟอร์นิเจอร์
อันนี้สดหรือว่าผ่อนเขา
ซื้อสดเลยครับ
ซื้อสดเลย
ครับ
ซื้อสดได้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
129,000 บาทครับ
129,000 บาท
ครับก็ รวมส่งรวมอะไรรวมเครื่องดูดฝุ่นให้ด้วยครับ เบ็ดเสร็จหมดเลย
อันนี้คือ120,000นี่คือรวมเบ็ดเสร็จเลยใช่ไหม
ครับเบ็ดเสร็จเลย
ถ้าผมรู้สึกว่าเขาสุรินทร์เฟอร์นิเจอร์เขาจะมีให้ผ่อนเหมือนกัน
มีครับ ก็
ผ่อนนี่ราคารวมผ่อนเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ราคาเบ็ดเสร็จ
ประมาณ140,000 กว่าครับ
140,000 กว่าก็คือคิด
ครับ ก็
ตีดอกเบี้ยไปประมาณ20,000 กว่าบาท
ครับ20,000 หน่อยๆครับก็ระยะ9 เดือน
9 เดือน
ครับ
ก็งวดน่าจะประมาณ 9,000 กว่าบาทใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ
ครับประมาณนั้นครับ
เออโอ้
แล้วก็ น่าจะดอกเบี้ยน่าจะประมาณ20,000นี่แหละ ครับ
แต่เราเลือกซื้อสดเลยสบายใจกว่า
ครับ มันจะได้ไม่ต้องยุ่งยาก
<laughs> น ถ้ามีนะถ้ามีก็เดี๋ยวให้ช่างวัดเปิดเครื่องออนเครื่องให้ดูครับผมนะ
ครับ
ถ้าใครสนใจครับถ้ามีเงินสดก็ซื้อสดนะครับแต่ถ้าไม่มีเงินสดนะครับสำหรับช่างทำตู้ลำโพงครับผมก็ ปรึกษา ร้านสุรินทร์เฟอร์นิเจอร์ได้เด้อครับผมนะ มีบริการเงินผ่อนให้อยู่ครับสำหรับเครื่อง CNC เพื่อมาช่วยอำนวยความสะดวกในการตัดไม้นะครับ ทำตู้ลำโพงนะครับ หรือไม่ว่าช่างที่ ต้องการทำป้าย wedding พวกอะไรประมาณนี้ฮะก็ทำได้หมดครับผมนะ ป้ายชื่องานแต่ง อะไรประมาณนี้ตัดได้หมดครับผม
ใส่เครื่องดูดฝุ่นด้วยปะมันเสียงดังไหม
อ่ะเสียบอ๋อเครื่องดูดฝุ่นจะต้องเสียบต่างหาก
ครับ
ข้อดีของเขาคือเอาออกแบบเขียนในคอมพิวเตอร์แล้วเอาเสียบแฟลชไดรฟ์มาใส่โปรแกรมในนี้
ครับ
แล้วก็ run ได้เลย
ครับแล้วก็เอาจากแฟลชไดรฟ์มาเข้าไว้ในเครื่องนี้ทีนี้เราไม่ต้องเสียบแฟลชไดรฟ์ค้างครับ ครับถ้าเสียบแฟลชไดรฟ์ค้างถ้าเราตัดเยอะๆมันจะร้อนแล้วก็มันจะ
ถอด
error
อ๋อ
ครับถ้าโหลดเข้าแบบนี้แล้วก็ ปล่อยไว้เลยไม่มีครับไม่มี
ถอดแฟลชไดรฟ์ออกเลย
error
มันทำงานง่ายขึ้นไหม
ก็ง่ายอยู่ครับ มันสะดวกสบายเราเวลาเราเจาะมือจับอะไรแบบนี้
เนี่ยอีกหนึ่งเครื่องอำนวยความสะดวกของช่างทำตู้ลำโพงนะครับผม อันนี้เขียนแบบเองเลยใช่ไหม
ครับเขียนเองเขียนเมื่อกี้นี่แหละเขียนรอพี่
โอ้สุดยอดเลย
ทะลุแล้ว
นี่ เห็นไหม ทีนี้มันก็ง่ายขึ้นแล้ว แต่ก่อนนู่น เขาเรียกอะไรแบบนะ
<laughs> เต็มหลังคาเลย
แบบเยอะครับ แต่ก่อนแบบเยอะนะ
<laughs>
แต่วันนี้พอได้เครื่องตัวนี้มาแล้วปุ๊บโอ้โห
ในเครื่องตัวนี้แล้วแบบตัวนี้น่าจะไม่ได้เก็บไว้ครับน่าจะออกหมด ครับเสร็จแล้ว
นี่ฮะ เสร็จแล้วฝาข้าง
ครับ
อันนี้แค่ตัดโชว์นะครับผมจริงๆเพราะจริงๆไม่ได้ตัดแผ่นใหญ่เนาะ
ครับ แผ่นใหญ่ก็มีอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ยกขึ้น คือตัวนี้มันเขียนแบบตัวนี้ไว้
คีครับงานเนียบเลยทีนี้ นี่ ทีนี้งานสวยเลยนะ สวยแบบโอ้โห
กำลังหัดออกแบบครับออกแบบยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
ค่อยๆไป
ครับ
นี่ สุดยอดครับ เป็นอีกหนึ่งแหล่งผลิตตู้ลำโพงครับ WS ของช่างวัดครับ
อันนี้เป็นแผ่นข้างของ
สุดยอด
ตู้เทอร์โบครับ U70 ครับ
U70 เนาะ
ครับ
ตัวนี้ U70 นี่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะใบเท่าไหร่
งานดิบอยู่ 2,400 ครับถ้า6ใบขึ้นไปก็มีส่วนลดให้ครับ
ก็คือเฉพาะงานดิบถ้าใบเดียว 2,400
ครับ
แต่ถ้า6ใบขึ้นไปก็คือมีส่วนลดให้
ครับส่วนลดตามจำนวนครับ ยิ่งเยอะก็ยิ่งลด
เอา นี่ฮะสุดยอดนะครับผม
<laughs> งานสีก็เริ่มต้นที่ 3,000 บาทครับ
งานสีนะ
ครับราคาเริ่มต้นอยู่ใบละ 3,000 บาท
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ใบละ 3,000 บาท
ครับ
ถูกไหม
ถ้าครับผม ถ้า4ใบขึ้นไปก็ มีส่วนลดให้อยู่
สี่ใบขึ้นไปมีส่วนลดให้อีกเอ้าจาก
ครับ
3,000 ก็ถ้าสั่ง4ใบขึ้นไปก็จะมีส่วนลดให้อีก
ครับ
ส่วนเรื่องส่วนลดเนี่ยมันลดเท่าไหร่ก็คุยกับช่างวัดเอา
ครับก็ขึ้นอยู่กับจำนวนที่เราต้องการครับ
แจ๋วเลยครับผมนะวันนี้ก็คือพาทุกคนทุกท่านนะครับมาเยี่ยมมาเยือนโรงงานนี่ครั้งแรกจริงๆนะที่ได้มาถึงที่บ้านเนี่ยที่โรงงานเนี่ย
รู้จักกันน่าจะประมาณกี่ปี
3 ปีแล้ว4 ปีแล้ว 3-4 ปีแล้วตั้งแต่งาน demo นั่นแหละ
ประมาณ ไม่ตอนมาผมแรกๆประมาณนั้นตอนไปรีวิวอยู่กับเชิงน่าจะ5 ปีแล้ว ครับตอนนั้นผมกำลังหัดทำตู้ครับได้5 ปีแล้ว รู้จักกันตอนนั้นแรกๆเลย
ใช่ แล้วทีนี้จะติดต่อช่างวัดได้ทางไหนบ้างนี่
ก็ Facebook ครับผม วิวัฒน์ตุ้มทองครับเบอร์โทรก็ 0821473502 ครับ
ที่หลักๆเลยที่ทำก็คือ W เอ้ยตัวเทอร์โบ U70
ครับ
แล้วมีอีกสูตรอื่นอีกไหม
ก็มีตัวเทอร์โบ15 นิ้วนี่ครับ
แล้วก็มีพวกเทอร์โบ15 นิ้ว
ครับ
แล้วก็12 นิ้ว
ครับ
นี่ฮะ
แล้วก็เสียงกลาง
เสียงกลางก็สุดยอดเหมือนกัน
ครับ
เสียงกลางนี่รู้สึกว่าจะมีกี่รุ่น
โอ้เยอะอยู่
นะอันนี้คือตัวที่ส่วนมากจะออกงาน demo เนาะ
ไม่ครับตอนนี้คือตัวไว้เปิดงานครับ
อ๋อตัวนี้ไว้เปิดงาน
ครับตัวออก
เอาเลย
demo จะเป็นตัวท็อปเลย
ตัวท็อปเลยใช่ไหม
ครับตอนนี้ตัวถูกสุด
ถ้าออกงาน demo จะใช้ดอกของอะไร
ก็ถ้าออกงาน demo ผมจะใช้เป็นกลางของ 8.9 ริกเตอร์ครับ ของ Neo ครับแล้วก็แหลมก็เป็นคอม50ของ 8.9
ถ้าเป็นเสียงกลางออกงาน
ครับ
demo นะ
ครับ
ก็จะเป็นตัวท็อปของ 8.9 เลย
ครับ
แล้วถ้าดอกเบสส่วนมากที่ช่างวัดเอา demo เป็นของ
ตอนนี้หลักๆก็ใช้เป็นตูมตามอยู่ครับ
ตุ่มตาม
ครับ
แล้วก็พวกระห่ำมีมาแจมบ้างไหม
ยังครับตอนนี้ก็มี BT เขาสนับสนุนอยู่ปีที่แล้ว
อ๋อมี BT แล้วก็มีตุมตาม
ครับ ครับ
โอ้สุดยอดครับ ก็อยากได้แบบไหนก็ทักหาช่างวัดแล้วกันครับ Facebook วิวัฒน์ตุ้มทองเนาะ
ครับ ครับผม
เบอร์โทร
21473502 ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเยี่ยมมาชมนะครับ แล้วก็มาดูว่าการทำงานทุกวันนี้ของช่างวัดเริ่มแบบทำงานง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้วครับ จาก แต่ก่อนเป็นโต๊ะซอย
นี่ตัวนี้
นี่ แบบเต็ม แต่ตอนนี้คือลง CNC เป็นที่เรียบร้อยครับนะ
ครับ เดี๋ยวลองใช้งานดูสักปีก่อนถ้า มันง่ายขึ้นก็จะลงอีกเครื่องครับ
โอ้ย ผมว่าถ้า มัน
เพราะว่ามันไม่ต้องใช้แรงเยอะ
ใช่
เราก็รอแค่ประกอบอย่างเดียว
ใช่
ก็สองคนผัวเมียก็ได้อยู่
ใช่ เพราะหนึ่งอ่ะมันช่วยทุ่นแรงเราได้เยอะถ้าเราใช้มันเป็นนะ
ครับ ครับ
ผมว่าสักพักหนึ่งก็คงน่าจะคล่องแหละ
ก็เพิ่งมาเมื่อวันก่อนนี่
เพราะ โอเค มันต้องใช้เวลาในการปรับตัวนิดนึงเนาะช่างวัดเนาะเพราะอุปกรณ์มันใหม่ครับผมนะนี่ก็จะเป็น
ครับผม ครับ
จากร้านสุรินทร์เฟอร์นิเจอร์นะครับที่เอามาลงให้ออกเงินสดซะด้วยสุดยอด
ครับ
สุดยอดครับผมนะฮะอีกหนึ่งช่างทำตู้ลำโพงของสุรินทร์นะครับ
ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเทอร์โบ U70 นะครับ ของ WS นะครับนะ ขอบคุณช่างวัดแล้วกันครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ